นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปประมูลของในเว็บเว็บหนึ่งมาครับ เป็นเว็บที่โลโก้สีส้มๆครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ ประมูลในราคา หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นี่ครับ เพิ่งมารับเพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับ เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ แว๊บ เรียบร้อยครับ ครับ ครับครับ ดูกันว่าของที่เราของที่เราเนี่ยได้ นี่ครับมีใบนี้ด้วยครับ ใบอะไรวะ ใบสั่งสินค้าอะไรครับ อืม อ้าวครับ มีของแถมครับ ผมสั่งอ่านี่ครับ เจ้านี่ไปครับ เออ เป็นชุดเครื่องมือซ่อมอเนกประสงค์ครับ แต่ว่าผมได้หูฟัง Small Talk ชนิด in-ear สีขาวมาครับ นี่คือของแถมที่เขาให้มาครับ นี่คือเว็บเว็บที่ผม เว็บที่ผมประมูลไปนะครับ ชื่อมัน นะครับ สั่งอันนี้นะครับ ในราคาร้อยร้อยสิบบาทนะครับ ได้ของแถมมาเป็นหูฟัง ก็หูฟังทั่วไปครับ ดูเหมือนจะมียี่ห้อนะครับ หูฟังของลาวานะครับ โอเคครับ ทิ้งไปครับ มาดูตัวสินค้าครับว่าราคาร้อยสิบบาทนี่ จะเป็นยังไงครับ นี่ครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย ผมคิดว่ามันน่ามันก็โอเคนะสำหรับราคานี้ ส่งไวนะครับ สั่งไปเมื่อวานนี้ครับ สั่งไปเมื่อวานนี้ มาวันนี้ถือว่าส่งสั่งปุ๊บได้ปั๊บเร็วครับเร็ว นี่ครับตัวสินค้าครับ อันนี้ข้างๆนี่ทำจากพลาสติกนะครับ พลาสติก ก็ พลาสติกทั่วไปครับ ก็ ความรู้สึกก็ไม่รู้สึกว่ามันแข็งอะไรมากมายนะ พอใช้ครับพอใช้นี่ครับเวลาหมุนแวบ นี่ครับ มีลูกบล็อกให้เราด้วยครับ ลูกบล็อกเบอร์เก้า เบอร์สิบ แล้วก็เบอร์แปดนะครับ มันจะใช้ยังไงวะนี่นะ อ๋อนี่ครับ นี่คือ มีไขควงแฉกไขควงแบนนะครับ นี่ก็คือแท่ง ที่ใส่ลูกบล็อกครับปั๊บ นี่ครับ ขันก็แก๊กก็แก๊ก โอเค ราคาร้อยสิบบาทก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก ผมว่า ร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยก็น่าจะซื้อได้นะครับ ตัวนี้ ที่ขายเว็บทั่วไปผมว่าน่าจะขายได้ร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยพวกนี้ โอเคครับ ครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ มาดูกันว่าผมจะประมูลอะไรมาได้อีกครั้งต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ